สวัสดีนะคะ ทุกคนมาดู random ความรักฉบับสั้นๆ วันนี้เราจะไปแบบสั้นๆ จริงๆนะคะทุกคน เวลาเรามีจำกัดนะคะ อ่ะมาดูสถานการณ์ความรักของเราที่จะเปิดดีกว่าค่ะอ่ะคุณนึกถึงเขาคนนั้นดีกว่า ว่าเขาคนนั้นของคุณอะอยากบอกอะไรกับคุณ วันเนี้ยคนที่คุณนึกถึงเลย อยากจะพูดอยากจะบอกอะไร อยากจะพูดอยากจะพูดอะไรกับคุณ มี message อะไรถึงคุณ นะ ถ้าแบบเป็นคำพูดอะ แม่หมอจะอ่านเป็นคำพูดได้เลยนะ มา แบบว่าขอเปิดขยายอีกนิดหน่อยแล้วก็จะอ่านเลยนะคะ เป็นคำพูดเนาะ เธอ ตอนนี้เรามีเรื่องที่หนักอกหนักใจมากๆเลยอะ หนักอกหนักใจ เรา มีเรื่องบางอย่างที่ปิดบังเธอไว้นะ เพราะว่าการที่เราปิดบังเธออะคือเรามีตัวเลือกในชีวิตหลายคนในชีวิตมากๆ แล้ว เราก็ ยังไม่พร้อมที่จะเลือกใครเข้ามาในชีวิตจริงๆ ตอนนี้เรามีคุยหลายคนมาก เรามีคุยหลายคนมากนะคะ เป็นคนที่ มีวาทศิลป์เป็นคน เรารู้สึกว่า เราคุยกับใครอ่ะ เขาก็ รู้สึก ดีกับเรานะ แต่ว่า เราขอเก็บเขาเหล่านั้นหรือเธอด้วยอ่ะเป็นช้อยในชีวิตเรา ก่อน เพราะเรายังไม่รู้ว่าเราจะเลือกใครดี เรา อยากเลือกคนที่เรารู้สึกด้วยจริงๆ แต่มันต้องใช้เวลานะ มันอาจจะเลือกเร็วๆนี้ไม่ได้แน่นอน แต่ถ้าเราเลือกใครสักคนหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็อยากไปถึงขั้นถึงการที่มองในเรื่องของการแต่งงาน แต่เราใช้เวลานะ เธอพร้อมจะรอเราไหม เธอจะเข้าใจในสิ่งที่ เราคิดอยู่ตอนนี้หรือเปล่า นะคะ โอเค ข้อความ ที่เขาคนนั้นมี และอยากจะบอกกับคุณ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน